ทุกคนทุกคนทุกคนเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้ามีฮะทุกคนจ้าอชาตันยงกว่าเราจะเจอนะฮะก็คือเราเดินมา2กิโลจากต้นซอยพระหุนโยทิน52ทุกคน52เดินมาเพื่อจะมาผู้เราหงโฮมสเตย์เจอชาตันยงตรงนี้ฮะอันนี้เขาเรียกว่าแยก8ปดสิบสไม่ต้องมีสนใจอ่ะชาตันยงในซอย52และการเสิร์ชหาเอาอยู่หน้ามินิบิ๊กซีทุกคนเมนูลดมากทุกคนดูสิลนะเมื่อกี้เราเราเราสั่งไป สี่เมนูรวดเลยฮะเพราะพุ่งีร้านเขาปิดนีฮะที่มีป๊อปคอร์นด้วยนี่ฮรายสาขามากแต่ที่นี่คือ52 52บหุนโยทินลงรถไฟฟ้าสะพานใหม่เดินเข้ามาเดินเข้ามาประมาณกิโลกว่าๆค่ะทุกคนก็จะเจอมินิบิกซีฮะแต่ที่เรามาวันนี้บอกตรงนะเรามาพูดละหงเพราะเป็นโูมสเตทที่ได้มาตรฐานแห่งแรกของไทยนะ มีเอาเป็นบ้านมาทำเป็นโฮมสเตย์แอร์เย็นๆฉ่ำๆเดี๋ยวจะต้องรีบสั่งแล้วค่ะเพราะว่าอ,อะไรเราจะได้ไปดูดวนเพลงชิงชุนค่ะแล้วก็ทําหลักสูตรทักสอชั่วโมงประมาณนี้นะฮะทุกคนดูสิอเมริกาโน่ส้มก็มีค่ะคทุกคนเผือกนมมันเผือกนมมันม่วงทุกค,คน อันนี้นมเปื่อยต่างกันนะนมมันเมื่องกับนมเปือกนะทุกคนเมนูผลไม้ก็มาหาทุกคนสารพัดเลยเพิ่มมุกเพิ่มไหลนะฮะทุกคน,นคุณมุกก็ห้าบาทนะฮะตามธรรมเนียมค่ะทุกคนมีอาหาม็อกคงมอกค่าอเมริกาโน่มิกเบอร์รี่นี่สวยมากนะฮะทุกคนมิกเบอร์รี่นี่สวยมากทุกคนมาตาดีนะอันนี้ชาเขียวมะน,นาวนี่โอโ้โห เขียวได้ใจทุกคนน้ำผึ้งโซดาอันนี้นมชมพูค่ะดูเซ็กซี่อันนี้มัทฉาลาเนะต้นะฮะอันนี้โอ้โห,โหเมนูเขาลาเต้เอสเปรสโซ่ชีสเมนูชานี่ชานมไต้หวัดน่าทานมากชาเขียว เราจะกินอเมริกาโน่ของที่นี่เนาะเราจะลองว่ากาแฟของที่นี่เนี่ยยางไงส้มเนาะนะฮะจริงๆบางคนก็จะชอบเมนูแบบว่ากุหลาบน้ำผึ้งชานมเย็นไทยทุกคนชาตันหยงก็จะชื่อดังชาไทยมากโอลีย,ยั้งหนึ่งเนะนะฮะโอลียงนะฮะจริงๆชานมไต้หวันกับชาไทยที่อะไรที่หนูแนะนำมันก็อร่อยคนละแบบเนาะก็แ,แต่คนชอบเหมือนกันเนาะที่นี่อะ่ะ แต่พี่แบบเน้นหวานปานกลางถึงเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งไม่ต้องหวานมากอะนะคะเน้นน้ำแข็งเย็นๆจ้าเพราะว่าเราเน้นสุขภาพด้วยอะนะคะบางคนจะบอกหวานกับน้องเขาได้เนี่ยเขาดีกรีความหวานเท่าไร่หวานละมุนหวานกลมกลม่อมหวานเข้มข้นหวานกรีดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทุกคนก็จะยิ่งอร่อยยิ่งหวานยิ่งแซ่บนะฮะแต่ว่าร้านจะเปิดทุกวันปกติใช่ไหมจ้ากี่โมงถึงกี่โมงลูกร้านหนูเปิด9โมงถึง2ทุ่มค่ะ,ะแต่พรุ่งนี้ก็ติดธุระใช่ไหมฮะก็เลยต้องนะฮะสั่งไปเลยทุกคนตรงนี้เราลืมถ่ายได้ไงเผื่อใครสนใจนะจ๊ะ แฟนชายชาไทยชาตันยองดอทคอมเพิ่มหมูปัดเพิ่มทุกคนมีปวยเราชอบปวยแล้วก็ปวยนี่มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะทุกคนเป็นลางลายานี่ฮะ คือเส้นพะหนโยธิน52เนี่ยนะตลอดทั้งทางเลยฮะของกินเพียบเลยแต่เราต้องมาหยุดที่ชาตันยงฮะทุกคนชาติไทยนะฮะไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดฮะวัดหนองผักชีพรุ่งนี้เราจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรแล้วก็ติดกันเลยกับวัดนะฮะก็จะเป็นผู้ระหงหมสเตย์เราถ่ายไปแล้วนะเป็น EP ทุกคนไปตามดูได้เดินออกมาก็จะเจอเนี่ยะฮะ จริงๆชาตันหยงนี้เขามีทั่วประเทศนะใครสนใจจะทำธุรกิจแฟรนไชส์ฮาเบอร์ก็มีนะฮะลดมากเราสนับสนุนอยู่แล้วแบรนด์ชทยนะฮะทุกคนโอเคไหมอีก EP หนึ่งนะฮะฝากติดตามด้วยจ้า